โอเคครับ เมื่อกี้พี่ไปสรุปจากคลาสนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็วันนี้ก็มีน้องไปสอบนะครับ ก็ พอดีเลยนะครับ ก็จะแจ้ง breaking news อันแรกเลยนะครับ พี่ไปเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับ วิชา language art เนี่ยคะแนนเนี่ยนะครับ อาจจะมีการแบบออกล่าช้าหน่อย ซึ่งพี่ไปเจอปัญหาเนี้ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าสอบปุ๊บอะคะแนนมันจะออกทันทีใช่ปะแต่ว่าตอนนี้อยากจะออกมาเตือนบอกให้ทุกคนเนี่ยเผื่อเวลานิดนึงนะครับ เผื่อว่าใครที่plan ว่าต้องใช้คะแนนหรือใบจบวันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ อย่างวันนี้พี่ไปเดาเลยว่าสอบช่วงบ่ายเสร็จเนี่ยคะแนนมันน่าจะไปออกอีกทีคืนนี้ตีหนึ่งจริง ๆนะครับอ่ะพี่ไปเจอมาแล้วนะครับแจ็คพอตนี้แต่สมัยก่อนนะถ้าเกิดคะแนนออกช้าแบบนี้แปลว่าแบบมีโอกาสตกสูงนะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะครับเอาล่ะ ทีนี้ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับรีวิวข้อสอบไปเลยนะครับ ก็ น้องนะครับที่สอบไป นะครับ วันนี้เนี่ย พี่ไปก็อยากจะ อธิบายนะครับที่นี่ด้วยก็คือมันจะเป็น อะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า อ่ะ นี่นะครับ เรื่องที่เราเจอนะครับ มันก็จะเป็น this landfill is no dump นะครับ แล้วก็มีการให้วิเคราะห์ถึง paragraph นะครับ แล้วก็ข้อความเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในนี้นะครับ พี่ไปไปลุยที่คำถามก่อนนะครับ What can the reader infer about the Gregory brothers from the sentence "They chose to take themselves out of the fight" in paragraph two of article นะครับ
Wow.
แล้วก็มีสี่ choice ว่า they want to reinvent how landfill business operate นะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงธุรกิจฝังกลบขยะนะครับ They want to present their model for running landfill to state นะครับ and country official ต้องการที่จะ present model แล้วก็ run ธุรกิจนี้ให้กับรัฐแล้วก็ ประเทศนะครับ They decide to leave the landfill business altogether แปลว่าเลิกนะครับ ออกจากวงการนี้ไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ They decide to follow the legal requirement ignored by other landfill owners ทำตามกฎหมาย ignore คนอื่นเชิดใส่นั่นเองนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูนะครับ การทำข้อสอบ reading นะครับ ให้ปังเนี่ย พี่ไปบอกแล้วว่า reading หนึ่งเรื่องอ่ะ มันจะมีเจ็ดคำถาม เพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะ โฟกัสที่คำถามนะครับ พอเรารู้ว่า เออเราได้topic เรื่องอะไรแล้วเนี่ย เราก็ควรจะลองดูว่ามัน มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองแบบว่าโฟกัสที่คำถามก่อน แล้วก็ ก่อนสอบอะพยายามดูคำถามจากใน ใน Ready นะครับ ใน ged Ready หรือว่าใน แบบฝึกหัดที่เป็นของ Official มันจะเป๊ะมากกว่าพวกหนังสือนะครับ เอาล่ะ ทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเดี๋ยวไปดูที่เรื่องไปโฟกัสที่เรื่องนะครับเขาบอกว่า they are hard sell and then they are very hard sell. Anyone who has ever tried to build a landfill and is probably clearly aware aware of this. People know the landfill are disgusting. เดี๋ยวประโยคนี้ในคำถามก็จะมีด้วยว่าแบบเออคนทั่วไปอ่ะเขา disgust กับอีธุรกิจฝังกลบขยะนี้ แล้วเขาก็มีเหตุผลมา support ว่าทำไมคนทั่วไปถึงมองแบบนั้น แล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะครับคำถามเรื่องนี้พี่ไปว่ามีประมาณสิบคำถามนะครับ แต่คำถามข้อเมื่อกี้เขาให้เรามาโฟกัสที่paragraph ที่สองใช่ไหม ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ They chose to take themselves out of the fight. การที่เราจะตอบนะครับ ประโยคนะครับ ที่พี่ไปไฮไลท์ไว้เนี่ย แล้วก็สิ่งที่เขาถามเนี่ย ลูกจะต้องไปอ่านที่context ตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนว่า สรุปแล้ว paragraph นี้นะครับ ตัวละครทำอะไรนะครับ ตัวละครบอกว่าใน South of Austin, Texas has created successful model อ่าทำโมเดลอ่าที่happy กับทุกคนนะครับ from rural neighbor to local environmentalist เอาใจถูกใจหมดทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ทั้งนักสิ่งแวดล้อมนะครับ How did the owner of company manage this? นี่ไงทำยังไงล่ะ They chose to take themselves out of the fight. ก็แปลว่ามันต้องตอบ choice ที่ต้องพอใจทั้งเพื่อนบ้านทำให้เพื่อนบ้านพึงประสงค์กับธุรกิจนี้ และทำให้ถูกกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก choice ที่มันไปด้วยกันทั้งสองอันนะครับ โอเคนะ วิธีการวิเคราะห์นะครับ พี่ไปจะฝึกอยู่เสมอและอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับกำจัดจุดที่เป็นจุดด้อย อย่างเช่นมันมีสาม skill มี reading มี writing แล้วก็มี grammar ถ้าเราใช้ทุก skill total ไปด้วยกันทุกเรื่องเนี่ย พี่ไปมองว่ามันก็จะทำให้เราสอบผ่านนะครับ บางทีคะแนนเขียนไม่มีแต่ reading ดึงมาช่วยนะครับ grammar ดึงมาช่วย หรือ reading ไม่ดีเขียนดึงมาช่วยก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนะ สวัสดีครับ